เส้นมันสามสิบกว่าบาทเนาะสามสิบกว่าบาทไม่ได้กินเบิดเฮียนเนาะ ผักจะให้มากิน อีตูอีแตนเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง อืม
สุกเลยแล้ว
เมื่อวานมาม่า
มาม่า ไม่มีก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีเส้นเล็ก
มีสเต็กไหม
เมื่อวานตำมาม่า
อุ้ยดูวะ เอ๊ะเลยตัว
มันเป็นแบบว่าโอ้อยู่ทางกลาง ผักกับบ่ล่างเลยพี่น้อง
เขาล่างอยู่
เขาล่างอยู่ค่ะเพิ่น
มาล่างบอลอน
มากะสิเดียกใส่คนนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันห่อนนี่
ฮ้อนนี่ล่ะจังว่าอยู่นี่เจ้ากับผ้าข่อยกินแต่แนวฮ้อนๆนี่ล่ะ
แซ่บแล้ว
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม โอ้อยู่ทางกลาง ผักกับบ่ล่างเลยพี่น้อง
เขาล่างอยู่
เขาล่างอยู่ค่ะเพิ่น
มาล่างบอลอน อืมช่วง อยากไรกินเองเลย ให้กินเองมักโลกอยากไร
อ๋อกระสินมัน ตอนนี้ อืมอืมอืม อืม ผักจะให้มากิน อีตูอีแตนเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง อืม
สุกเลยแล้ว
อืม อืม อืมนี่แซ่บตัวไอ้ ยำกับว่าแล้วพี่น้อง เรื่อยๆเรื่อยๆเตะลงกัว
เขากินเมื่อตอนนี้
อืม
ใส่เวลาเยอะมาก
เส้นมันสามสิบกว่าบาทเนาะสามสิบกว่าบาทไม่ได้กินเบิดเฮียนเนาะ อืมอืมอืม อืม
อืมช่วง
อืม อืม อืมนี่แซ่บตัวไอ้ อืม ยังอยู่หน้ากลางเอาหน้ากลางออกก่อน บอกตามงบตามงบ เพราะว่า โหระพานี่ก็ของเขาเองเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หลังบ้านค่ะเขาจะปลูกเรื่อยๆนะคะทุกคนจะปลูกผักจะให้มากิน อีตูอีแตนเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง อืม
สุกเลยแล้ว
กินเพื่อบ่ได้ อืม
หวานได้หรอ
ว่านนั่นเร็ว อืม ยังอยู่หน้ากลางเอาหน้ากลางออกก่อน บอก อืมอืมอืม อืม มากะสิเดียใส่คนนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันหวานนี่
ฮ้อนนี่ล่ะจังว่าอยู่นี่เจ้ากับผ้าข่อยกินแต่แนวฮ้อนๆนี่ล่ะ
แซ่บแล้ว
อืม กินเพื่อบ่ได้
หวานได้หรอ
ฮ้อนนั่นเร็ว อืม อืมนี่แซ่บตัวไอ้ เส้นมันสามสิบกว่าบาทเนาะสามสิบกว่าบาทไม่ได้กินเบิดเฮียนเนาะ ตามงบตามงบ เพราะว่า โหระพานี่ก็ของเขาเองเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หลังบ้านค่ะเขาจะปลูกเรื่อยๆนะคะทุกคนจะปลูก
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มา มื่อนี้ก็
กินเคยครับ
เส้น
หมูหมูว่านะหมูว่า
กินเพื่อบ่ได้
หวานได้หรอ
ว่านนั่นเร็วตามงบตามงบ เพราะว่า โหระพานี่ก็ของเขาเองเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หลังบ้านค่ะเขาจะปลูกเรื่อยๆนะคะทุกคนจะปลูก กินเพื่อบ่ได้
หวานได้หรอ
ว่านนั่นเร็ว ว่านมาม่า
มาม่า มันมีก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีเส้นเล็ก
มีสเต็กมั้ย
ว่านตำมาม่า
อุ้ยนี่วะ
เส้นมันสามสิบกว่าบาทเนาะสามสิบกว่าบาทไม่ได้กินเบิดเฮียนเนาะ ว่านมาม่า
มาม่า มันมีก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีเส้นเล็ก
มีสเต็กมั้ย
ว่านตำมาม่า
อุ้ยนี่วะ เออ จะเข้ากินกับเมีย
อ
เหมือืน
ม คักเนาะ สวยง่ายๆกินเบิร์ดได้พี่น้องกินสองคนเบิร์ดได้
ครับ
มากแล้วนะ ใส่เยอะใส่เยอะ โอ้ย <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึง
ก็บ่ค่อยบ่ค่อยขี้เกียจนะ
ผักจะให้มากิน อีตูอีแตนเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง อืม
สุกเลยแล้ว
ผักจะให้มากิน อีตูอีแตนเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง อืม
สุกเลยแล้ว
อืม ยังอยู่หน้ากลางเอาหน้ากลางออกกัน
ยี่สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนาะแต่ว่า
อืม
เวลาห้ามมาจับกัด เอาไว้เสมอครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะตามงบตามงบ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เพราะว่า โหระพานี่ก็ของเขาเองเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หลังบ้านค่ะเขาจะปลูกเรื่อยๆนะคะทุกคนจะปลูกผักจะให้มากิน อีตูอีแตนเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง อืม
สุกเลยแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มา มื่อนี้ก็
กินเคยครับ
เส้น
มุว่านะกับมุว่า
มากะจีเดียใส่คนนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันห่อนนี่
ฮ้อนนี่ล่ะจังว่าอยู่นี่เจ้ากับผ้าข่อยกินแต่แนวฮ้อนๆนี่ล่ะ
แซ่บแล้ว
อืม
ยี่สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนาะแต่ว่า
อืม
เวลาห้ามมาจับกัด เอาไว้เสมอครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
อืม ยังอยู่หน้ากลางเอาหน้ากลางออกกัน บอก ใส่เยอะใส่เยอะโอ้ย <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึง
ก็บ่ค่อยบ่ค่อยขี้เกียจนะ
เมื่อวานมาม่า
มาม่า มันมีก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีเส้นเล็ก
มีสเต็กมัน
เมื่อวานตำมาม่า
อุ้ยดูวะ
ข่อยก็ว่าอยู่นี่ มากะจีเดียใส่คนนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันห่อนนี่
ฮ้อนนี่ล่ะจังว่าอยู่นี่เจ้ากับผ้าข่อยกินแต่แนวฮ้อนๆนี่ล่ะ
แซ่บแล้ว
อืม มากะจีเดียใส่คนนี่ล่ะ
เดี๋ยวมันห่อนนี่
ฮ้อนนี่ล่ะจังว่าอยู่นี่เจ้ากับผ้าข่อยกินแต่แนวฮ้อนๆนี่ล่ะ
แซ่บแล้ว
อืม เส้นมันสามสิบกว่าบาทเนาะสามสิบกว่าบาทไม่ได้กินเบิดเฮียนเนาะ
ที่หาที่ถึงกี่สิบนาทีเนาะแต่ว่า
อืม
เวลาห้ามมาจำกัด เอาไว้เสมอครับเจ๊ก็ไม่กินนะ
ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ผมครับบาย
ตามงบตามงบ เพราะว่า โหระพานี่ก็ของเขาเองเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หลังบ้านค่ะเขาจะปลูกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะปลูกตามงบตามงบ เพราะว่า โหระพานี่ก็ของเขาเองเนาะ
ครับหน้าบ้าน
หลังบ้านค่ะเขาจะปลูกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะปลูกคอยก็ว่าอยู่นี่ อืม ยังอยู่หน้ากลางเอาหน้ากลางออกก่อน
ที่หาที่ถึงกี่สิบนาทีเนาะแต่ว่า
อืม
เวลาห้ามมาจำกัด เอาไว้เสมอครับเจ๊ก็ไม่กินนะ
ค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ผมครับบาย
ยำกับว่าแล้วพี่น้อง เรื่อยๆเรื่อยๆเตะลงกัว
เขากินเมื่อตอนนี้
อืม
ใส่เวลาเยอะมาก
อืมสวย สวยง่ายๆกินเบิร์ดได้พี่น้องกินสองคนเบิร์ดได้